สวัสดีค่ะพ่อพี่น้อง สวัสดีจากช่อง YouTube Tui In UK 4289 นะคะ มาค่ะ มาซอยยายหาเห็ดอีกเนี่ยค่ะมื้อนี้ โอ้ย ย่างมาดนละค่ะพ่อพี่น้อง เป็นตาพ้อหยังบ่ล่ะนี่ สิบ่ได้เมือมือเปล่าบ่ล่ะคะ ยังบ่เห็นหยังเลย ไปๆ ย่างไปอีกสักพักหนึ่ง หาพ้อเนาะค่ะพ่อพี่น้อง พาพ่อพี่น้องย่างมาดนแล้วก็ยังบ่พ้อหยัง ย่างมาดนแล้วบ่ได้เห็ดหยัง ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเก็บเห็ดนี่ล่ะค่ะพ่อพี่น้อง wood blewit นี่ล่ะ มันดอกอันยังบ่เฒ่าตรงนี้ เก็บตรงนี้ละ ยายจะเอาให้เบิ่ง นี่มันยังบ่เฒ่าเนาะ ล้างง่ายอยู่ ดีกว่าบ่ได้เห็ดอิหยังเมือ <laughs> ย่างหลายชั่วโมงแล้วมันบ่ได้อิหยังก็เก็บเห็ดนี่ล่ะ พอดีมาพ้อหมู่นี่ยังบ่เฒ่า หนุ่มๆ อยู่ เอา เจอดอกก็ได้ดอกน้อยขึ้นมา เก็บจักหน่อยเนาะค่ะพ่อพี่น้อง แล้วก็แซ่บอยู่เด้
Oh, baby.
<laughs>
Slippery.
Raining. ฝนตกเนาะค่ะพี่น้อง มันก็มื่น
Really? Never noticed. Is that why I'm soaking wet? I thought I just got out of the shower.
<laughs> ยัง เนี่ยมันซีซั่นมัน Trooping Funnel กับอัน wood blewit เนาะค่ะพี่น้อง หลายคัก เก็บจักหน่อย ยัง เก็บของให้ตาฝรั่งตัดอีก มาเด้อ มาเด้อ พ่อพี่น้อง ไผสิมาเก็บเห็ดอันนี้นำยาย เห็ดอื่นบ่ได้เก็บ เก็บเห็ดอันนี้ล่ะค่ะ พ่อพี่น้อง <laughs> เห็ดหนังไก่บ่รู้ยังบ่ ยังบ่เห็น เห็ด winter chanterelle ก็ยังบ่เห็นครับพ่อพี่น้อง ยังมีหรือบ่อยู่ป่านี่ เห็ดขาดำแตดำก็จักอยู่ทางไหน แต่ว่าพ้อแต่เห็ดอันนี้
The baby one again. Can't have them both. They babysit somebody else. Nap, nap.
โอเค วัน โอเค พอแล้ว ย่างต่อ เพื่อพ้อเห็ดอันใหม่ นี่ก็เห็ด wood blewit นะคะพ่อพี่น้อง เก็บเอาแต่ดอกน้อยมันมื้อนี้ บอกตาฝรั่งอยู่ เพิ่นก็รู้แล้วล่ะ มื้อนั้นเพิ่นเก็บแต่ดอกเฒ่า เพิ่นล้างยากติ ให้เพิ่นล้างเพิ่นเลยรู้ เก็บม่วนอยู่ ตอนล้างบ่ม่วนปานใดหั้นนะ
Yeah, two hedgehog. No, number three over there.
โอเค เดี๋ยวละ พาพี่น้องย่างไปช้าๆ หักแล้ว มือใหญ่กว่าเห็ด <laughs> ได้อีกแล้ว ยังบ่ได้หมู่ใหญ่ดอก ต่อไปมันต้องพ้อแล้ววะ เบิ่งเห็ดฮันนี่ฟังกัสเพิ่นแหน่ค่ะพ่อพี่น้อง เห็ดสายน้ำผึ้ง เห็ดขอนสนเพิ่น ใหญ่ดีบ่ เบิ่งค่ะพ่อพี่น้อง มีแต่เห็ดอันนี้บ่ เห็ดอื่นสิบ่มีให้ยายเก็บบ่คะ คือ wood blewit กับอัน Trooping Funnel นี่บ่ มันก็แซ่บอยู่ดอก แต่ว่าก็อยากเก็บเห็ดอื่นๆ เนาะค่ะพ่อพี่น้อง เอาจักหน่อยก่อน <laughs> อ่อนๆ มัน นี่ ดอกน้อยมัน นี่ น้อยมันเอาอยู่ค่ะพี่น้อง ไปใส่ซุปฝรั่ง ไว้ซุปไทย ซุปไทยกับซุปกินแล้วก็แซ่บอยู่ แต่ว่าอันนี้จะไปใส่ซุปฝรั่ง เอา แม่นเห็ดแม่ไก่อยู่บ่คะ นี่แม่นอยู่ แต่ว่าเฒ่าแล้วเนาะ เห็ดแม่ไก่ฝรั่งคือไก่พันธุ์ มันได้สีขาวๆ
Very old.
นี่
It smells like shit now.
<laughs> เฒ่าแล้วค่ะพ่อพี่น้อง ถ้าบ่เฒ่ายายสิไปซิมลองเบิ่งอยู่ ตอนนี้เฒ่าแล้ว เตะเสะเลย โอ้ย เป็นตาลิตนแท้คะ ทั้งงัดทั้งจกเอา ใต้ขอนไม้นี่ เฒ่าพร้อม ย่างขาลาแปงแซง จั่งพ้อ สองดอก ค่ะพี่น้อง มีดอยู่นำตาฝรั่ง นี่ก็เห็ดที่เฮาไปเก็บมาได้มื้อนี้เนาะค่ะพ่อพี่น้อง นี่ก็เห็ดหนังไก่กำหนึ่ง <laughs> บ่ได้หลายดอกค่ะพ่อพี่น้อง บ่ได้พ้อหม่องมัน นี่ก็เห็ดม่วง wood blewit เนาะค่ะพ่อพี่น้อง แกะมาหน่อยหนึ่ง นี่ก็เห็ด trooping funnel เนาะ ยายก็เอามา อันนี้ยายก็จะไปเฮ็ดใส่ซุป ซุปแบบฝรั่งค่ะมื้อนี้ นี่ใส่ซุปค่ะ ซุปฝรั่ง บ่แม่นซุปไทยจ้ะ ซุปไทยยายก็ซุปกินแล้ว นี่ก็เห็ดม่วง แล้วก็จะมาผสมกันเข้า ช่วงนี้เห็ดม่วงหลายเนาะค่ะพี่น้อง เห็ดม่วงนี่กับเห็ดอันนี้ พ้อบักหลายหมู่หนึ่ง หมู่ละ 50 ดอก 30 ดอก ยายเอามาส่ำนี้จ้ะ สุดท้ายก็คือเก่าเนาะค่ะ พ่อพี่น้องเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ ชมแล้วก็คือเก่าเนาะค่ะ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ช่องยูทูบ Tui In UK 4289 ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ